อยากจะเสนอความคิดหลากหลายนะคะ
ครับ
อย่างเช่นประเด็นนี้เนี่ยพอเราดูบอกโอ้โหมันหลากหลายวิธีการในการที่จะสร้างป้อมปราการนะคะ
อืม
เราก็อาจจะต้องดูว่าในวิดีโอชุดนี้เนี่ยเด็กอยากจะรู้เรื่องอะไร ที่เกี่ยวกับพัฒนาการ
อืม ครับ
หรืออะไรนะคะวิธีการต่างกันในแต่ละสมัย
อืม
เอายกตัวอย่างง่ายๆเช่น พัฒนาการของการหรือวิธีการของการสร้างป้อมปราการ
ครับ
โดยใช้วัสดุหรือใช้สารต่างกันตามอะไรนะตามท้องถิ่นเนาะ
อ๋อฮะ ใช่ครับตามพื้นที่ท้องถิ่นว่ามีอะไรอยู่บ้างนะฮะ
เราดูรอบแรก นี่เป็นดินเหนียวแล้วอัดแล้วแน่นชนะ
ครับ อัดให้เป็นก้อนนะฮะเป็นหรืออัดแน่น
เป็นก้อนสมัยก่อนยังไม่มีคอนกรีตเนาะ
ใช่ครับ
นะคะแล้วใช้แรงงานใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะอัดแน่นเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้จำนวนมาก
อืม
แล้วก็ต่อมาถ้าเป็นพื้นที่ทรายล่ะ
ครับ
ถ้าเป็นพื้นที่ทรายเนี่ยโอ้โหมีแต่ทรายมีแต่ลูกรัง
อืม
ว่าทำยังไงมันไม่สามารถขนดินมาได้
โอ้ภูมิปัญญาเลยนะใช้พืชน้ำครับกับดินเป็นเหมือนขนมชั้นเลยนะครับชั้นๆขึ้นไป
ใช่เห็นไหมฮะนั่นแหละเด็กก็จะเห็นชัด ว่าเป็นไปตามบริบทของชุมชนนั้นๆนะคะของแหล่งนั้นๆแล้วถ้าต่อมาจำได้ไหมคะที่พูดถึงเรื่อง
ครับ อืม
จะสร้างป้อมปราการป้องกันเส้นทางสายไหม
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องของกระบวนเรื่องของการค้าจะมีป้องกันศัตรูกลุ่มของเฮานะฮะอันนั้นก็ในวิดีทัศน์ไม่ได้บอกว่าใช้อะไรผสม
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่น่าจะต้องไปสืบค้นเพิ่มเติม
อืมดินเหนียวอย่างเดียวหรือเปล่าหรืออะไรมาผสมทำไมสร้างได้งั้น
มันต้องมีสารประสานไหมที่ทำให้
อ่า
มันแข็งตัวทั้งที่มันเป็นดินเหนียวอ่อนนุ่มนะฮะ
ครับ อืม คือปล่อยให้เด็กเขาลองคิดไปค้นต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ ไปค้นต่อ
ครับ
แล้วก็พอต่อมาก็สุดท้ายทิ้งท้ายไว้ว่าในที่สุดที่ยังทนอยู่ได้ก็คือเป็นแบบป้อมปราการที่ทำด้วยไม้
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นของพัฒนาการของการใช้วัสดุ
ครับ
สารนะคะในการสร้างป้อมปราการ
อืม ครับ
ก็คงจะต้องใช้วัสดุในท้องถิ่นเป็นหลักนะคะ
อืม
ทีนี้อีกประเด็นอื่นๆได้อีกเช่น ในนั้นก็จะมีจุดเน้นเรื่องของวิธีการที่จะป้องกันศัตรูสัญญาณที่จะป้องกันศัตรูคุณแอนเห็นไหมคะ
ครับ อืมเห็นฮะจุดไฟแล้วให้ควันลอยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้า ใช่ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยจำถ้าดูภาพยนตร์จะเห็นได้ว่าในวิดีทัศน์เนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่สูงบนที่ภูเขาสูงชันก็เลยเห็นศัตรูมา
ครับ อืม ครับ
ก็สามารถป้องกันได้
อืม
แต่ถ้าอยู่ทะเลทรายเนี่ยเขาก็ใช้มูลหมาป่า
อืม
ใช่ไหมคะอันนี้เด็กก็สามารถศึกษา
ฮะ ครับ
ในเรื่องราวของการที่จะส่งสัญญาณในแต่ละท้องถิ่นได้
อืม
หรือใช้ ในลักษณะที่เป็นมูลหมาป่าที่มีสีเข้มมีควันสีต่างกัน
ที่ แล้วที่ขุดเป็นหลุมใช่ไหมฮะแล้วก็เอาทราย
แล้วมีขุดเป็นร่อง
พิเศษ
แล้วก็ทรายมาแล้วก็จะเห็นรอยเท้า
ที่เห็นรอยเท้าชัดเจนไอ้
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการป้องกันซึ่งแต่ละแห่งแต่ละที่ก็มีวิธีการไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับการส่งสัญญาณการทำให้รู้ว่าศัตรูมาเนี่ยทำได้หลายวิธี
ใช่ใช่ และแต่ละแห่งไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กก็จะได้เห็นในเรื่องของความต่างกันและความเหมือนกันของการวิถีชีวิตของการสร้าง
อืม
กำแพงสร้างป้อมปราการ
ครับ
เราเนี่ยก็จะมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อืมฮะ
ถูกไหมฮะใช้สารอะไรสารอะไรที่จะอยู่ได้แล้วก็ทนทาน
ครับ
แล้วก็พอมาถึงเรื่องของการส่งสัญญาณจะใช้วัสดุอะไรก็ต้องใช้วัสดุธรรมชาติ
อืม ครับ
การศึกษาตรงนี้ก็ท้าทายทำให้ประเด็นต่างๆเนี่ยเด็กสงสัยเด็กสืบค้นถ้าสืบค้นไม่มีก็ต้องใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ช่วยก็จะช่วยทำให้การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยสนุกนะ
ครับ ครับคือพอพูดถึงเรื่องวัสดุหาตัวอย่างวัสดุมาได้ไหมอันนี้จะยากเกินไปไหมฮะเพราะบางทีอย่างพวกผมทำออกแบบเราก็จะมีเอาตัวอย่างสีตัวอย่างวัสดุมาใส่ในบอร์ดให้ดูอะไรแบบนี้ฮะ
อ๋อ แล้วคะ อ๋อ อ๋อนั่นแหละค่ะ
นี่สัมผัสจริงลองหยิบจริง
นั่นแหละค่ะถูกแล้วเลยค่ะถูกต้องก็คือว่าถ้าสมมติว่าเด็กในชุมชนนั้นเนี่ย
ครับ
<coughs> มีวัสดุหลายอย่างก็ลองมาปฏิบัติจริงเลยว่าเออเนาะถ้าเป็นทรายถ้าเป็นดินร่วนเนี่ยมันจะทำได้เหมือนกับดินเหนียวไหม
ครับ อืม ครับ อ่าลองมาบดอัดดูใช่ไหมฮะ
และมันจะต่างกับดินร่วนอย่างไรเพราะว่าเด็กเรียนเรื่องประเภทของดินสมบัติของดินเนี่ยมาใน
ครับ ครับ
สาระการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้ว
อืม
แล้วก็เรียนประโยชน์ของดินเหล่านั้นต่อการเพาะปลูก แต่ทีนี้เผอิญเรามาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องของการสร้างป้อมปราการเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เด็กก็จะเอาสิ่งนี้เนี่ยมาสร้างแล้วก็จำลอง
อืม นี่เป็นการสร้างกำแพงเมืองจีนบริเวณที่เป็นทะเลทรายแล้วก็เส้นทางสายไหม ยังมีอีกหนึ่งช่วงหนึ่งยุคฮะราชวงศ์หมิงสร้างกำแพงเมืองจีนที่ถือว่าแข็งแรงและประณีตที่สุด อืม
นี่ไอ้ที่เราเห็นเปล่า
วัสดุจะใช้อะไร
<laughs> ที่เราเห็นนี่เป็นราชวงศ์หมิงไหมไม่รู้เนาะ
<laughs> นั่นน่ะสิฮะ นั่นน่ะสิครับลองไปดูไหมฮะว่าจะมีคำตอบที่อาจารย์สงสัยและสืบค้นอะไรต่อไหม
เออค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
2,000 ปีที่แล้ว วิศวกรของชาวฮั่นได้พบกับความท้าทายที่เหลือเชื่อ คือการสร้างกำแพงเมืองจีนผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลก การป้องกันประเทศจากพวกฮานที่ปล้นสะดม การป้องกันขบวนสินค้าตามเส้นทางสายไหม แต่หลายศตวรรษต่อมา จีนนั้นต้องเจอกับการคุกคามที่รุนแรง มันเป็นเวลาของมองโกล ในศตวรรษที่ 13 เจงกิสข่านและกองทัพที่น่ากลัวของเขาออกมาจากเอเชียกลางได้ปราบรัฐต่างๆตลอดทางที่จะไปสู่ยุโรป มองโกลนั้นโจมตีจีนและปกครองนานถึง100 ปี จนกระทั่งถึงราชวงศ์ใหม่คือหมิง ซึ่งได้ขับไล่พวกเขากลับไปยังชายแดน ในปี 1368 และไม่มีใครในราชวงศ์หมิงที่อยากจะเจอมองโกลอีกครั้ง
พวกเขาได้ก่อสร้างกำแพงเมืองจีนของราชวงศ์หมิง ซึ่งมีความปราณีตมากที่สุด และมีระบบการป้องกันชายแดนที่แข็งแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน ซึ่งจีนนั้นต้องการสร้างกำแพงต่อไปอีก ไม่ว่าต้องใช้แรงงานมากและนานแค่ไหน เพื่อให้แน่ใจว่าอารยธรรมของพวกเขานั้นจะไม่ถูกรบกวนอีก
แต่ก็เหมือนกับราชวงศ์ก่อนๆจักรพรรดิหมิงไม่มีกองกำลังมากพอที่จะต่อกรกับพวกโจรที่เร่ร่อนได้ พวกเขาทำได้เพียงการพยายามที่จะกันมองโกลออกไปและนั่นเป็นความท้าทายที่น่ากลัว ปักกิ่งเมืองหลวงของอาณาจักรใหม่ดูเหมือนจะได้รับการปกป้องอย่างดีจากแนวเขาระหว่างเมืองและทางเหนือ แต่การเดินทางตัดผ่านเขานี้ของทหารม้าของมองโกลนั้นธรรมชาติได้สร้างเส้นทางไปยังใจกลางของเมืองหลวงของหมิง การรักษาเมืองและอาณาจักรนั้นหมิงจะต้องสร้างป้อมปราการในทุกๆเส้นทาง ไม่เหมือนกับราชวงศ์ก่อนๆพวกเขาไม่ได้โยนงานสำคัญนี้ให้กับพวกทาส แต่ได้สั่งให้ทหารและวิศวกรที่เก่งที่สุดทำ ผู้ที่ฉลาดที่สุดคือนายพลชีจือกวาง
ผู้ที่โดดเด่นในราชวงศ์หมิงก็คือ ชีจือกวาง ผู้สั่งการของกองทัพทางเหนือของเมืองหลวงโบราณ ซึ่งก็คือปักกิ่ง และเขาก็เป็นผู้ที่อยู่ที่นี่นานมาก เขามีความพยายามอย่างมากในการก่อสร้างกำแพงเมืองจีน เขารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องมีกองทัพที่แข็งแกร่งก็ได้ หากมีการสนับสนุนในการสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งมากขึ้น นั่นต่างหากคือสิ่งที่จำเป็น ดังนั้นหอคอยที่ล้อมรอบไปในด้านต่างๆนั้นเป็นการออกแบบของเขา และกำแพงเกือบทั้งหมดนั้นก็ก่ออิฐจากการออกแบบของเขาเช่นกัน หากผู้ก่อสร้างสามารถใช้อิฐก้อนเล็กๆมารวมกันได้นั้น จะให้ประสิทธิภาพมากกว่า จึงเป็นที่ประจักษ์ว่า
ชีจือกวางเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างกำแพงเมืองจีนในยุคราชวงศ์หมิง
นี่คือความท้าทายที่สาหัสที่สุดของชีจือกวาง สถานที่ที่เรียกว่ากูไบโค 500 ปีที่แล้ว กูไบโคเป็นจุดอ่อนที่สุดในการป้องกันปักกิ่ง เป็นทางเดินที่ผู้นำผู้บุกรุกมุ่งเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวง มันเป็นเส้นทางการบุกรุกที่ง่ายมากสำหรับโจรม้าและเป็นฝันร้ายของผู้ป้องกัน ดังนั้นชีจือกวางจึงส่งให้เส้นทางนี้มุ่งสู่เขตการสังหาร อย่างแรกเขาสร้างหอคอยไปตามยอดเขาทางเหนือของกำแพง จากนั้นวิศวกรก็ขยายกำแพงเมืองจีนออกไปทางเหวเพื่อกักขังโจรม้าที่เข้ามา ประตูขนาดใหญ่นั้นมีแม่น้ำไหลผ่านเพื่อเป็นการกันผู้บุกรุก ใครก็ตามที่พยายามจะบุกทะลวงการป้องกันก็จะติดอยู่ในหุบเขา ที่ซึ่งผู้ป้องกันจะสังหารพวกเขา
มันมีการคาดคะเนว่ากำแพงที่ซับซ้อนที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันได้มากขึ้น 5-13 เท่า และถ้าหากมีระบบการป้องกันที่เหมาะสม มันก็ยิ่งจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ในระบบป้องกันจะใช้หลักการทางการทหารในสมัยโบราณคืออยู่ในที่สูง จึงมีการสร้างกำแพงที่ใหญ่ที่สุดของจีน สิ่งซึ่งท้าทายมากคือสถานที่อย่างซือมาไต หุบเขาสูงชันใกล้กับกูไบโค หน้าผานั้นกว้างแค่คนเดินขึ้นเท่านั้น ซึ่งแทบจะก่อสร้างไม่ได้เลย เราได้แต่ประหลาดใจในสิ่งที่พวกเขาทำ
ราชวงศ์หมิงนั้นใช้อิฐแบบนี้หนักประมาณ13 กิโลกรัมหรือ 25-27 ปอนด์ ความพยายามที่ยิ่งใหญ่ก็คือความจำเป็นที่จะนำวัสดุเหล่านี้ไปยังจุดด้านบนสุด ซึ่งผมไม่เคยพยายามที่จะนำแม้แต่ก้อนเดียวขึ้นมาบนนี้ แต่ว่ามันเป็นทางเดียวที่จะศึกษาว่ามันยากหรือว่า ง่ายแค่ไหน มันไม่มีการขนส่ง มันมีข้อสงสัยว่าวัสดุเหล่านี้ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้อย่างไร พวกเขาใช้สัตว์หรือว่าใช้คนลำเลียง และคำอธิบายเดียวของการที่ไม่มีในบันทึกก็คือ พวกเขาคิดว่าในอนาคตคงไม่มีใครสนใจว่าสิ่งที่ธรรมดาอย่างกำแพงชายแดนนั้นจะถูกสร้างได้อย่างไร สุดท้าย อิฐหนึ่งก้อนนั้นใช้เวลากว่า5 นาที โอ้โหมันน่าสนใจมากสำหรับผมนะครับ เราไม่รู้ว่ามีอิฐกี่ก้อนที่ใช้ในการ สร้างกำแพงของราชวงศ์หมิง แต่ทุกก้อนที่นำขึ้นมาที่นี่ทุกก้อนต้องนำขึ้นมาโดยผู้ที่ก่อสร้าง มันเป็นสิ่งที่ก่อสร้างที่ใช้แรงงานมนุษย์นะครับ โอ้โหเหนื่อยมากเลยครับ ขอเวลาผมพักหน่อยนะครับ
แต่ทางเดินบนภูเขานั้นไม่ใช่จุดอ่อนเดียวในการป้องกันจีน บนชายฝั่งทางตะวันออกของปักกิ่งมีที่ราบที่ยาวกว่า6 ไมล์ เป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยมสำหรับโจรม้า เป็นเส้นทางรุกรานอีกที่หนึ่ง และเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่อีกที่ของชีจือขวาง ที่นี่การป้องกันจะต้องเริ่มจากใต้แนวน้ำซึ่งผู้บุกรุกก็อาจไปที่นั่นด้วยก็ได้ การแก้ปัญหาของเขาคือขยายกำแพงเมืองจีนไปกว่า60 ฟุตเข้าไปในทะเลที่เซี่ยงไฮ้ มันเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่บนแนวปะการังของธรรมชาติและหินขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับตำแหน่งสำคัญอื่นๆบนกำแพงของชีจือกวางเซี่ยงไฮ้นั้นมีระบบที่เชื่อมต่อกัน ปลายทางตะวันออกของกำแพงเมืองจีนนั้นมีด่านที่ซับซ้อนถึง5ด่าน กำแพงประตูและป้อมปราการจำนวนมากถูกสร้างขึ้นเพื่อสกัดกั้นการเดินทางของโจรม้าเข้าสู่จีนเรียกว่าทางแรกภายใต้สวรรค์ วิศวกรเหมืองหินของหมิงนั้นได้เพิ่มกำแพงและสร้างอันใหม่ขึ้นมาสมทบด้วย เหมืองของเซี่ยงไฮ้ยังคงมีอยู่จนปัจจุบัน การแก้ปัญหาที่ดีกว่าคืออิฐที่มีขนาดมาตรฐาน ที่ประสานด้วยปูนขาว และสีของปูนขาวนั้น ก็จะทำให้กำแพง มีสีเข้มขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
มันถูกเชื่อมาอย่างยาวนานว่าส่วนผสมระหว่างอิฐของกำแพงหมิงนั้นทำมาจากกระดูกของมนุษย์นะครับ ซึ่งจะทำให้มันมีสีขาว ความจริงแล้วสีขาวนั้นมาจากการสะท้อนแสงของหินปูน และส่วนประกอบอย่างอื่น แต่ไม่ใช่กระดูกมนุษย์อย่างแน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้น
สำหรับจีนส่วนประกอบที่เป็นความลับนั้นไม่มีอะไรที่แปลกออกไป วิศวกรของจักรพรรดิพบว่าแป้งนั้นประกอบด้วยสารที่ช่วยให้ปูนขาวนั้นทำให้อิฐมั่นคงขึ้น หลายศตวรรษต่อมาความแข็งแรงของการผสมที่แตกต่างนี้เห็นได้ชัดเจนขึ้นในสถานที่ที่ลมและฝนได้ทำลายกำแพง ปูนขาวนั้นก็ยังคงประสานอิฐไว้ได้ กำแพงหมิงนั้นช่วยเมืองเซี่ยงไฮ้ปลอดภัยจากรุ่นสู่รุ่น แต่แม่ทัพชีจือกวานนั้นรู้ดีว่านอกจากอิฐและการป้องกันของปูนขาวแล้ว สิ่งที่สำคัญคือผู้ที่ป้องกันกำแพงและอาวุธที่ใช้ สิ่งที่เสริมสิ่งก่อสร้างที่แข็งแรง คือทหารที่ถูกฝึกมาอย่างดี และอาวุธร้ายแรงที่ผู้ป้องกันต้องใช้
ชาวจีนนั้นยังมีการใช้เครื่องยิงธนูที่ซับซ้อน โดยสามารถยิงได้หลายครั้งใน1 นาที พวกเขายังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ซึ่งสามารถยิงได้ไกลพันหลาหรือมากกว่านั้น และใช้ทหาร6 นายพร้อมกัน